คุณหมออ๋องครับเขาก็ออกมาชี้แจงเรื่องของทริปสิงคโปร์เนี่ยถ้าเป็นเอกสารที่ปรากฏอยู่ ไม่ได้ใช้เต็มจำนวน แต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการเบิกนะครับ เบิกแบบ สมมตินะเราเดินทางเราได้เบี้ยประชุมนะครับ วันละ สามพัน นะครับ ก็เป็นค่าใช้จ่าย ถ้าเราใช้ไม่ถึงเนี่ยก็ ก็ใช้ไม่ถึงนะครับ ก็เอามาคืนได้นะครับ หรือก็ใช้ตามจริงก็เบิกตามจริง แต่โดยปกติเวลาเขาตั้งงบเขาก็จะเบิกนะครับ เต็มจำนวนที่เขาถูกระบุเอาไว้อยู่แล้ว แล้วก็ เอ่อ เนื่องจากคุณหมออ๋องอ่ะเขาบอกว่าเออเขาอะไม่ได้ติดไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าเดินทางไปไม่ได้ไกลมากนะครับ ใช้เวลาเดินทางไปสิงคโปร์มันก็ประมาณแค่สองชั่วโมงนิดๆเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่ง low cost ก็ได้ นั่งชั้นประหยัดธรรมดาได้หมดเลย เพียงแต่ว่าระเบียบนะครับของราชการเนี่ย อย่างที่บอกครับว่าบุคคลที่มีอยู่ในตำแหน่งเนี่ยเขาก็จะให้ความสำคัญนะครับ ตลอดจนปกติถ้าเป็นข้าราชการหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องบินนะครับเดินทางของสายการบินแห่งชาตินั่นก็คือสายการบินไทย มันเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างหรือการจ่ายเงินจ่ายทองเนี่ยมันก็ เอ่อเข้ารัฐนะครับ แบบคุยกันง่ายนะครับ ก็เป็นในลักษณะนั้น ส่วนประเด็นว่าเดินทางไปแค่สสของพรรคก้าวไกล จริงๆตรงนี้ทางคุณหมออ๋องเขาก็บอกว่าอันนี้มันเป็นคณะกรรมการ มันเป็นคณะ มันเป็นเหมือนกับคณะทำงานเป็นทีมงานที่คุณหมออ๋องเขาตั้งมา แต่เพียงแต่ว่าเขาก็ได้ไปถามพรรคอื่นเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือเป็นพรรคภูมิใจไทย แต่ว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้สะดวกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแต่ทีมงานของพรรคก้าวไกล ในส่วนของสสที่ร่วมเดินทางไปด้วยเนี่ยก็คนสำคัญสำคัญนะครับ ก็จะมีในส่วนของทางคุณทัพพิภพก็เดินทางไปนะครับ ไปดูเรื่องของสภาเยาวชน เอ่อ สสเทงนะครับ เอ่อ สสเทงเนี่ยเขาดูแลเรื่องระบบ ไอ ที คือมีความรู้มีโน้ตฮาวเรื่องของระบบ ไอ ที เพราะฉะนั้นเนี่ยไปพูดคุยนะครับ เรื่องของเราเรียกว่า Deep Tech แล้วกันนะครับ เป็นข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับ เอ่อ เทคโนโลยี ทางสสเทงเนี่ยก็จะสามารถช่วยได้นะครับ เพราะว่าถ้าพูดนะครับในเชิงเทคนิคกันจริงๆเนี่ย ถ้าไม่มีคนมีความรู้เรื่อง ไอ ที ไปก็อาจจะเอากลับมาใช้ได้อย่างไม่เต็มที่ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ หลังจากเดินทางไปดูงานเสร็จแล้วทางคุณหมออ๋องเขาก็บอกว่าเขาจะมีการทำรายงาน แล้วก็พร้อมที่จะเปิดเผยกับสาธารณะครับ ว่าสิ่งที่เขาได้ไปเนี่ยมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้าง ตลอดจนเปิดเผยงบประมาณนะครับ หรืองบต่างๆที่ได้ใช้ออกไป